ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง เมื่อวานนี้มาเห็นอยู่ต้นแห้งๆ นี่ครับ มื้อนี้เอาเจ้ารถไฟออกมาครับพี่น้อง 4 โมงแลงครับ ใส่แล้วประมาณ 30-40 นาทีแหละครับ ก็มาต้นแห้งๆ คือเก่าครับ เจ้ารถไฟก็ใส่ไว้เนี่ยครับ ต้นแดงครับ ใต้ต้นแห้งๆ นี่แหละครับ กำลังเรียกเอาอยู่ครับพี่น้อง บ่รู้ว่าเพิ่นสิเข้าฮ่มต้นบ่ครับ ต้นใหญ่ครับ สองต้นเฮียงกันเลยครับ นี่ครับ ใส่ไว้ต้นนี่ นี่ไม้สาวผมครับ ใส่มุมนี่ครับ แต่ว่าเห็นบินขึ้นไปเทิงต้นแห้งๆ พุ้นครับ แต่ว่างาไต่ลงมาครับ รถไฟก็เรียกเอาอยู่ครับนี่ ครับพี่น้อง ง้อยอยู่นี่ บ่ลงมาเลยครับ ฟังเสียงอย่างเดียวครับบาด อากาศมันครึ้มครับพี่น้อง มื้อนี้ช่วงค่ำ เมื่อวานนี่คือยังเฮ็ดดี มื้อนี้ มื้อเช้าหว่านปุ๋ยแล้วก็เลย เจ้ารถไฟออกมาครับ ช่วง 4 โมงแลง ใช้โดนเติบแล้วล่ะครับ 30 นาทีแล้วพี่น้อง บ่ลงดอกครับ เพิ่นเป็นแนวนี้พี่น้องเอ้ย 5 โมงก็สิเมือล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง เหียกกึดเกลือกึดเกลือเสืออยู่หั่นครับ นี่ผมใส่อยู่นี่ครับนี่ สองต้นครับเฮี้ยงกันอยู่นี่ครับ ต้นบักใหญ่ใส่ลองมือซื่อครับ บ่มีต้นใส่พี่น้อง บังครับ บ่เห็น ใส่ไว้เห็น งาทางซ้ายมือนะครับ มันหนึ่ง ใบหนาครับ ยัดไปทางในบ่เห็นซ้ำ ไม่ได้ยินแต่เสียงเรียกครับ เจ้ารถไฟครับ นกป่าบ่ตอบพี่น้อง นี่ครับไม้สาวผม ขึ้นไปซื้อนี่แหละครับ เนี่ยครับ อยู่ซื้อนี่แหละครับนี่ ขันเสยอยู่บ่มักลงมาครับ เห็นเจละพี่น้อง ยามบ่มาบ่ใกล้ครับ ยามบ่นกมาซั่น เอ้ย เฮ็ดให้เบิ่งดีคัก <laughs> บ่หมานเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดคักอยู่ครับ เจ้ารถไฟก็ดี จักโยนจักเรียกครับ ก็สิเบิดแม็กเพิ่นละไป ผมฟังอยู่นี่ พู้น ขันโยนเสย ยังอยู่หม่องเก่าเลยครับ บ่ติ่งเลยครับ เฮ็ดลงไปผู้เฮ็ดก็ได้ ข้อยนั่งเข้าเมาอยู่หั่นล่ะ ปากบ่ติงเลย เอ้า มืดมาแล้วครับ ครึ้มมาครับบาด ย้านบ่คือดอกพี่น้อง เสียงอีแต๊กเขาเจ้าก็มานาอีกแล้วบาด 5 โมงแล้วครับพี่น้องเอ้ย นั่งอยู่หม่องเก่าล่ะครับ กดโกโก้ โกโกโก อยู่กกไม้แห้งคือเก่าครับ รถไฟก็เรียกอยู่จั่งซี้ล่ะครับ เหนียวขนาดครับ สุดยอดเลยครับ เรื่องเหนียว ใส่ถิ่มไว้เลยบ่ครับ เบิดมื้อ ยามมื้อเช้ามาใส่ไว้แล้วก็ <laughs> มั่งไว้นี่เลย อาเทียมันฟุกเนาะ อันนี้จั่งใดก็แล้วไหมครับ เห็นบ่พี่น้อง อารมณ์มันดีขนาดเลยครับพุ้น หยุ่มง่าไม้เล่นเซยอยู่พุ้น เอ้า ตัวหนึ่งมาอีกวะนี่ เอ้า เอ้า ตีกันคือบ่ลงมาพี้ เอ้า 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 ไปทางไหนบาดนี่ พี้ มาทางพี้ ตีกันเป็นหยังคือบ่ลงมาตีตัวอยู่เฮียกอยู่พี้ เอาตีกันแล้วพุ่นไปนั่งอยู่พุ่นครับ ตัวหนึ่งบินออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวบักเสียงน้อยสองกุกตัวนั้นล่ะครับ ตัวเมื่อวานนี่ ไล่ตีเขาเลย เจ้าของบ่ลงครับ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไป <laughs> โอ้ย มาเบิ่งภาพกีฬามันๆ บ่โดนครับ ตัวบินมานี่สู้ตัวนี้บ่ได้ ไปทางใดบุ เนี่ยเสียงเจ้ารถไฟสางอยู่ผู้เดียวครับ อยู่ในอุ่ม ตัดภาพลงมาหาต้นเจ้ารถไฟอยู่ก็คือเก่าครับ ได้ยินแต่เสียงพี่น้อง นกป่าบ่ลงครับ ไต่อ้อมอ้อยอ้อมอ้อยอ้อมอ้อยไปพุ่นครับ ไปไล่นกอีหยังออกอีกบุพุ่น เจ้าของบ่ลง หาไล่แต่ตัวอื่นออกครับ ยังเสย อวยหน้าอวยหลังอยู่พุ่น มันครึ้มแน่พี่น้อง ภาพก็เลยบ่ชัดครับ เจ้าหมู่วานนี่ละนี่ จำเสียงได้ เสียงน้อยสองกุ้ง เบิดวิชาแล้วครับ แล้วรถไฟก็ดี บ่ยอมลงครับ เอาครับ ได้อำลาพาจากแล้วพี่น้อง บ่หมาน เหนียวคัก เหนียว เหนียวครับ ปานตังเมครับ ต้องยอมรับเพิ่นครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กินแห้วคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ สวัสดีครับ